ดร.เวทินชาติกุล ผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยชี้ดร.อานนท์ยิงตู้มเดียว ลากไส้ทั้งขบวนการทวงคืนพระราชทรัพย์ ร่วมทำร้ายประเทศ ด้านดร.อานนท์เผยอยากได้อีกสักสามชั่วโมงไปอธิบาย เมื่อเย็นวานนี้ในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญทางไทยรัฐทีวีดำเนินรายการโดยนางสาวจอมขวัญลาวเพชรในหัวข้อ สองมุมมองต่อพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า และคณาจารย์สถาบันทิศทางไทย ร่วมดีเบตกับนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โดยดร.เวทินได้โพสต์ Facebook ถึงกรณีที่ดร.อานนท์ได้ดีเบตร่วมกับรุ้งปนัสยา โดยระบุว่า ดร.อานนท์ สกายวอล์กเกอร์ ยิงตูมเดียวลากไส้ทั้งขบวนการทวงคืนพระราชทรัพย์ร่วมทำร้ายประเทศ หนึ่ง เริ่มจากให้เด็กอย่างรุ้งออกมาเปิดประเด็นปฏิรูปสถาบัน เพราะอาศัยภาพพลังบริสุทธิ์ของเด็ก เด็กที่พอรู้เรื่องทำการบ้านมาบ้าง ก็ฉลาดไม่เอาด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องหันมาหาเด็กที่มีแต่ลูกบ้าไม่ทำการบ้าน โดยเฉพาะเรื่องที่ซับซ้อนมีข้อมูลเยอะอย่างการจัดระเบียบทรัพย์สินในหลวง สอง แล้วเอาประเด็นกับตัวเด็กมาขยายผลผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะเป็นทางถนัดยกระดับให้เป็นประเด็นสาธารณะด้วยวาทกรรม สาม บรรทัด แฮชแท็ก ทวงคืน แฮชแท็ก ตรวจสอบ สาม หลังจากนั้นก็ให้นักวิชาการหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่สังคมให้ความน่าเชื่อถือแบบบรรยง ปิยสวัสดิ์ อดิศักดิ์ ประจักษ์ ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยทำท่าทีเป็นกลาง ดูเป็นกลางๆ พวกนี้มีความรู้ มีข้อมูลมากกว่าเด็ก ทำให้ประเด็นที่ถูกยกดูจริงจัง หนักแน่นน่าเชื่อถือ แต่ตบท้ายด้วยข้อเสนอที่อวยเด็ก หนุนการปฏิรูปสถาบัน สี่ แล้วต่อด้วยสื่อแนวร่วม ทำสกู๊ป ทำคลิป ตอกย้ำ อย่างคลิปของไทย พี บี เอส หรือข้อมูลของ Workpoint ของปัญญา ทำแบบเดียวกันกับข้อ สาม คือ ทำข้อมูลให้ดูเป็นกลางๆ มีสองด้าน แต่ตีเนียน ห้อยท้าย เชียร์ข้อเสนอปฏิรูปของบรรยงแบบเนียนๆ ห้า แล้วพวกกองเชียร์ก็เอาไปกระหน่ำแชร์ขยายผล หก รับลูกกันไปมาจนคิดว่าสังคมจะรับแต่ข้อมูลด้านของตน ซึ่งอีกฝ่ายแทบไม่มีโอกาสที่จะงัดข้อมูลขึ้นมาสู้ เพราะไม่มีพื้นที่สื่อ ทั้งๆที่ก็มีคนที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอีกด้าน แต่ไม่เคยได้รับการนำเสนอสู่สาธารณะ เพราะสื่อพวกเดียวกันก็กลัวว่าจะไปคัดง้าง ใส่ความม็อบเด็กเวร กลัวถูกม็อบสั่งแบน ช่วยกันทำร้ายประเทศ เจ็ด สุดท้ายเดชบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เจอด็อกเตอร์อานนท์สวมบท ลุคสกายวอล์กเกอร์ใช้พลังความจริงยิงกระสุนนัดเดียวความจริงปรากฏเด็กถูกหลอกใช้ไม่รู้จริงผู้ใหญ่อีแอบคอยส่งบทส่งสคริปต์ให้ท้ายเด็กหลอกใช้เด็กแนวร่วมผสมโรงปั้นกระแสหายหัวไม่กล้าออกทีวีส่งเด็กมาตายคาจอสื่อโหนขยายผลเงิบแดกดาวมรณะระเบิดชิบหายทั้งกระบวนการดร.สุวินัยชี้รุ้งสารภาพเผยตัวไอ้โม่งยื่นโพยสิบข้อปฏิรูปสถาบันซัดพาเด็กลงนรก ด้านดร.สุวินัยพรนวลัยประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทยอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ FACEBOOK ว่าเรื่องใหญ่ที่เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์คือรุ้งสารภาพเองว่าเพิ่งรับโพยเรื่องข้อเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันสิบข้อของอาจารย์สมศักดิ์เจียมก่อนขึ้นพูดบนเวทีธรรมศาสตร์รังสิตในค่ำวันที่สิบสิงหาคมสองพันยี่สิบเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเรียกได้ว่าตกกระไดพลอยโจรไปโดยเต็มใจตนมีคำถามที่อยากจะทราบคำตอบจากรุ้งนะว่าใครคือคนบงการที่อยู่เบื้องหลังยื่นโพยยัดมือใส่รุ้งให้ออกไปเรียกร้องข้อเสนอปฏิรูปสถาบันสิบข้อเพราะนี่คือไอ้โม่งตัวจริงซึ่งมองว่ามีหลายคนสุมหัวกันใช้เด็กบังหน้า ทั้งนี้อาจารย์สุวินัยก็ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกว่าประเด็นหลักจริงๆสำหรับตนคือมีคนบงการอยู่เบื้องหลังเด็กพวกนี้ตอนนี้ความจริงเริ่มเผยออกมาจากปากเด็กเองแล้วเลวไม่มีที่ติเลยที่พาเด็กลงนรกตามตัวเองแบบนี้ขณะที่ดร.อานนท์เผยเหนื่อยมากต้องอธิบายทุกอย่างอยากมีเวลาสักสามชั่วโมงและขอกราบครูบาอาจารย์ก่อนนอนที่ให้ความรู้นำไปใช้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ล่าสุดดร.อานนท์ได้โพสต์ข้อความหลังจากที่ไปร่วมออกรายการดังกล่าวลงใน FACEBOOK ว่าผมไปออกรายการถามตรงๆกับจอมขวัญเรื่องพรบจัดระเบียบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เหนื่อยมากครับต้องอธิบายทุกอย่างเลยอยากมีเวลาเลคเชอร์อีกสักสามชั่วโมงและต่อมาดร.อานนท์ก็โพสต์อีกว่ากราบครูก่อนนอนใช้ความรู้วิชาการเหล่านี้เต็มๆในการไปออกรายการถามตรงๆกับจอมขวัญเรื่องสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนี้คือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนผมให้พอมีความรู้จะนำไปใช้ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผมเทิดทูนได้หลายท่านก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วคุณความดีที่ผมทำในวันนี้ทั้งหมดขออุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์เหล่านี้ที่ได้สั่งสอนผมมา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย